หนึ่ง อัดตัวเองด้วยเด้อยายนี่
เสือ ด้วย อืม
อ่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะเข้าสู่
อ่า
ครับ
ช่องแอ
ทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
นแฟมิลี่นะคะ
ที่รับชมเสือพาไปนะฮะ
ได้ข่าวว่าคุณยายฮันนี่จะ
สวัสดีค่ะ
กลับไปกรุงเทพ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าทำอะไรคะ
จะไป เช็คสุขภาพ เอายาความดัน
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันยาความดันมันหมด เรากินอยู่นี่มันไม่ค่อยจะถูกเพราะว่ายามันมันต้องตรวจเนาะ
อื
ต้องกินยา อันนี้มันเป็นยาแบบ
ม
ที่เขาไม่ได้ตรวจแต่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดถ่ายเลยยังกล้องนี้เนี่ย
อ๋อใช่เหรอ
ดูสิ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วอืม
ไปแล้วโอเคต่อต่อต่อ <laughs>
ต่อต่อ
ก็เพื่อ
ครับ
จะไปตรวจเช็คสุขภาพ เอายาความดัน
ค่ะ
ครับ
เออ แล้วก็จะไปถามหมอว่า
อืม
ถ้ายาหมด
จ้า
จะโทรสั่งให้ส่งไปให้ได้ไหม
อืม
อืม
เออ เพราะว่า เห็น เอฟ ซี ส่งข้อความมาว่าโทรให้คุณหมอส่งมาให้ก็ได้
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้มันไม่สะดวกเนาะ
ครับ
ค่ะ
ต้องเราต้องไปประสานงานก่อนว่าเราต้องส่งที่ไหนยังไง
ถ้าเราจะให้ส่งเราก็ต้องไปติดต่อแล้วก็เอาที่อยู่อะไรไว้ให้เรียบร้อยเนาะ
เออเราก็ต้องเอาที่อยู่อย่างเงี้ยแบบที่อยู่ลุงพลเงี้ยเราต้องจดไว้ให้เรียบร้อยไง
ค่ะ
ครับ
เออ นั่นแหละ แล้วก็จะไป ขนของ ขนของที่อยู่กรุงเทพน่ะ
อ๋อที่ยังค้างอยู่
ที่
อ๋อ
ของที่ยังไม่ได้เอา
ยังค้างอยู่อ่ะ
เอา
ขึ้นมาจาก
ไม่
เอาเอา
กรุงเทพ
ได้มาเลย
เอาลงมากกอกๆใช่ไหมคะ
เลย
ฮะไม่ได้เอามากกอกๆมาบ้านนั่นแหละ
บ้านที่สกล
เออมาบ้านที่
อ๋อบ้านที่สกล
ครับ
สกล เพราะว่ามันก็มีแต่
อืม
แล้วแล้วคุณยายฮันนี่จะไปรถอะไรคะ
กล่องที่ รถลูกสาว
โอ้
ครับ
อ๋อแล้วแล้วพี่นี่ตอนนี้เขาให้เราเดินทางได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ อืม
ได้แล้ว
อ่าเขาเปิดให้เราเดินทางแล้วเนาะ
อืม
อืม
อ่าไปแล้วก็ไม่ได้กักตัวมาก็ไม่ได้กักใช่ไหมเขาเปิดแล้วนะ
ไม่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 ได้กลับ เปิดแล้ว
เพราะเพราะว่าคุณยายฮันนี่ฉีดครบแล้วเนาะ
เปิดแล้ว
ติดครบสองเข็มแล้วก็เห็นไทยบ้านนอกบอกว่าไปเอาใบ
ค่ะ
ที่บ้านแม่ผู้ใหญ่
อืมเพื่อเพื่อทำการขออนุญาต
ขออนุญาต
ออกพื้นที่
ออกพื้นที่
อ๋อค่ะ
อ่า
เขาเรียกวัคซีนพาสปอร์ต
เออนั่นแหละ
อ่า
ครับ
นั่นแหละ
แล้วแล้วแล้วคุณยายนี่กะว่าจะไปกี่วันคะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์หาหมอ ถ้าได้กลับก็คือแลเย็นวันจันทร์
ครับ
อังคารถึงพุธ
แล้วแล้วพี่นี่ไปวันไหนคะไปวันไหนวันไหน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ตอนเย็น
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
อ๋อยังไม่รู้เวลาแน่นอน
แล้วลูกสาวจะมารับที่นี่บ่
เออก็เขาก็จะมารับนี่ก็
แล้วก็เดินทางไปเลย
ดีออก ออกไป
อ๋อ
กาสินเลยนะ
โอ้ดีเนาะยังมีลูกสาวเนาะมารับ
อ่าอืม
อืม
ของแม่ไม่ได้ถ่าย
ก็ไปกับน้องชายน้องชายมัน
ของแม่ไม่ได้ถ่ายเลยเอ้า
ไปน่ะเวลากลับมันไม่มีเพื่อน
โอ้อะไรเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันดีดตอนไหน
และอีกอย่างหนึ่งไม่รู้ทางเข้ากรุงเทพ
อืม
อืม
อืมมันดีดไง
อืม
เอ๊ะของแม่ไม่ค่อยดีด
ไม่รู้จักทางเข้ากรุงเทพ
ครับ
เราก็ต้องนำทางทีนี้
อืม
ค่ะ
บอกว่าเข้ากรุงเทพไม่ถูก
ไม่ได้เลยมันดีด
ค่ะอีกอีกส่วนหนึ่งคือ
อืม
ไม่ได้เลย
ไปรับยาด้วย
ใช่
สองไปขนของกลับบ้านด้วย
ใช่เออ
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละก็ไปเป็นเพื่อนน้องชาย
นะคะคุณยายนี่ก็เตรียมที่จะเดินทางพรุ่งนี้
ใช่
ลูกสาวมารับนะคะ
อืม
ค่ะ
นั่นแหละเข้าใจ
แล้วแล้วแล้วบอกลุงป้ากันยังคะ
บอกแล้วบอกให้ไทยบ้านนอกไปบอกแล้ว
อ๋อค่ะอืม
อืมเพราะว่าบอกถามไทยบ้านนอกไทยบ้านนอก
ไปไปมาลาไหว้เนาะ ค่ะก็เรียกว่าไปมาลาไหว้
ก็ไทยบ้านนอกว่าไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่ไม่ต้องเข้าไปโทร
จ้ะ
อืม
เข้าไปแล้วก็เลยบอกว่าเราไม่มีเบอร์โทรก็เลยบอกให้แกพูดให้ด้วย
ค่ะ จ้ะ
อืม
แกโทรให้ด้วยแกบอกเออก็มอบหน้าที่ให้แกทำให้
อืม ค่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวก็หาว่าเอ้ายายฮันนี่หายไปไหน
ครับ
ใช่ใช่
เออขนาดว่าพี่อนุวัฒน์ไปพี่อนุวัฒน์ก็ยังโทรบอกเงี้ยแล้วเราล่ะ
อ่า อืม
เงี้ยเออเราก็เลย ก็ฝากไทยบ้านนอกว่าเพราะว่าไทยบ้านนอกออกเข้าได้บ้านลุงเออ
อืม อ่าใช่ เพราะว่าถ้ายูทูบเบอร์ไม่อยู่เนี่ย แกก็ต้องถามอยู่แล้ว
อืม
ว่าไปไหน
ใช่
อ่า
แกต้องเข้าก็เลยบอกแกให้ไปบอกให้ไป คุยให้
ค่ะ
แหละ
ก็โอเคเนาะ
จ้ะ
ก็ขอให้คุณยายอันนี้เดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้ะ
ครับเดี๋ยวถามนิดหนึ่ง
จ้ะทั้งไปทั้งกลับ
ฮะ
ไปไปไปที่เป็นโรคที่เป็นอยู่เนี่ยไปหาหมอมานานหรือยังกี่ปีแล้ว
ก็เพิ่งเป็นมะก็ช่วงช่วงต้นต้นปี
มันมันมันคืออะไรคะ
อืม
มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออาการปวดหัว
อ๋อปวดหัว
ไมเกรนหรือเปล่าคะ
มันเหมือน ไม่ไม่มันเป็นพวกไขมันอะ
อ
พวกไขมันือุดตัน
มครับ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 
พวกไขมันพวกไขมันอุดตันแล้วก็จะเป็น ความดันสูงอย่างเงี้ย
ครับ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 
ค่ะ
เราก็ต้องระวังการกิน
อ่า ครับสำคัญเรื่องอาหารการกิน
อืม อะไรอะไรที่หมองดเรื่องการกินบ้าง อย่างเช่นประเภทอาหาร
ของทอด
โอ้
อืม
ที่มีน้ำตาลคืองดหมดเลย
ครับ
อืม
พวกเอ่อพวกกาแฟเย็นพวกอะไร
อืม
ไม่กินเลยนะ
อะไรเครื่องดื่มนี่ห้ามเด็ดขาด
อ๋อแต่แต่ก่อนกินไหมคะ
อืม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 
แต่ก่อนก็กิน
ครับ
ตอนมาแรกๆน่ะ ตอนมาแรกๆเนี่ยมามากกกตอนแรกนะ
ค่ะ
ก็กิน
อืม
ก็เพราะเขาแจกใช่ไหม
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวน้ำโน้นน้ำนี่มาเออกินกินฟรี
อืม
โอ้โห
ขึ้น
คือ
รู้ตัวเองเลย
รู้เลย
อืม
อืมครับครับครับ
ทีนะจากนั้นนะไม่กิน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หลังจากไม่กินนะ ก็ก็อยู่นี่มากี่เดือนแล้วสองสามเดือนนะมะ
ครับ
หลังจากไม่กินน้ำหนักลดนะ
ครับ
ควบคุมน้ำหนักได้ด้วย
ค่ะ อ่า
ไม่ต้องไปกินอะไรเลยก็ลดได้
ครับ
อืม
ก็ลดได้เพราะว่าเราไม่กินพวกน้ำอัดลมไม่กินของหวาน
อืม อืม
ไม่กินกาแฟ
ค่ะ
ใส่ อ่าใส่น้ำตาลใส่นมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใส่เลยกินกาแฟ
อ่า
อ่าขมอย่างเดียวกาแฟ สดๆเลยกาแฟนั่นแหละ
ครับ
กาแฟดำ
เขาเรียกกินกาแฟดำ
ใช่กินกาแฟดำ
อืม
นะ ก็ก็ช่วยได้
ครับ
ค่ะ โอเคเนาะ
จ้าจ้า
ค่ะ ก็นี่ก็คุณยายอันนี้จะเดินทางจะไปเดินทางไปกรุงเทพอ่ะ
ยังไงก็ขอให้ป้าให้เดินทาง
ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย
เดินทาง
ไป
นะคะ
ปลอดภัยทั้งไปทั้งก
ค่ะ
ค่ะโอเค
ลับครับผ
ขอบคุณค่
นะคะ
ม
ะสวัสดีค่
เอ่อฝากคลิปนี้ด้วย
ไปทั้งไป
ะ
นะคะสวัสดี
ทั้งกลับนะคะ